สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ Cat with Plants EP 4 นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมา ทำการแก้ไขปัญหา ฮาโวเทีย มีอาการ เหี่ยวแห้งนะคะ กลีบใบเหี่ยวมากๆเลย ไม่สดใสไม่เต่งตึงนะคะ ในขณะที่ปกติแล้ว ฮาโวเทียที่มีสุขภาพดีเนี่ยจะต้องมีความเต่งตึงอวบน้ำแบบนี้นะคะ สังเกตว่าต้นนี้เนี่ย ไม่มีความเต่งตึงเลยนะคะ แห้งมากเหี่ยวมากนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย แคทก็จะทำการรดน้ำฮาโวเทียเนี่ย 3 วันครั้งนะคะ โดยวัสดุปลูกที่ใช้ก็จะเป็นดินที่ค่อนข้างโปร่งมากเลยนะคะ ต้นอื่นๆที่แคทปลูกเนี่ย ไม่มีปัญหาแบบนี้เลย มีต้นนี้เพียงต้นเดียวเท่านั้นที่แคทสังเกตว่า พยายามรดน้ำให้บ่อยขึ้นแล้ว ผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังคง ดูแห้งๆเหี่ยวๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาทำการทดลองนะคะ นำฮาโวเทียนะคะ ล่อรากแช่ในน้ำเป็นเวลา1เดือนนะคะ ว่าหลังจากนี้เนี่ย 1 เดือนหลังจากนี้ เขาจะดูดีขึ้นบ้างไหม เขาจะดูเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาล่ะทีนี้เราก็ มาถอดน้องฮาโวเทียออกจากกระถางกันค่ะ สังเกตว่าดินก็จะยังคงมีความชื้นอยู่นะคะ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยแคทก็เพิ่งรดน้ำไปนะคะ ดินก็เลยจะดูเอาออกยากหน่อยนะคะ ถอดกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาสังเกตกันที่รากของเขาเลย โอ้โห คือรากของเขาเนี่ย มีน้อยมากนะคะ ส่วนรากดำๆเนี่ย อันนี้เนี่ย คือรากที่ไม่มีประโยชน์แล้วนะคะ คือรากที่เขาทิ้งไปแล้ว เราก็จำเป็นที่จะต้องดึงออกนะคะ เพราะว่า รากที่เขาทิ้งไปแล้วเนี่ย มันก็เหมือนรากที่ไม่มีชีวิตนะคะ ไม่สามารถที่จะดูดซึมอาหารไปหล่อเลี้ยงต้นให้เขาได้เลย ส่วนรากที่ ยังดีอยู่เนี่ย ก็จะเป็น รากที่มีความ ขาวนะคะ ซึ่ง ดูแล้วเนี่ยมีน้อยมากสั้นมากๆเลยนะคะ เราก็จะทำการเอาใบแห้งๆนะคะ เด็ดใบแห้งๆออกไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีเป็นฝาชาไข่มุกนะคะ ฝาพลาสติกแบบนี้มีประโยชน์กับต้นไม้มากๆเลยนะคะ เราก็สอดรากเข้าไปนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ นำนะคะ แก้วมาเติมน้ำนะคะ เติมให้พอดีกับ รากของเขานะคะ ให้อยู่ใน ระดับที่ ปลายรากของฮาโวเทียเนี่ย สามารถ แตะถึงน้ำเข้าไปนะคะ อันนี้ ยังไม่ถึงนะคะ แคทก็เลยต้องเติมน้ำลงไป หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทำการนำฮาโวเทียนะคะ แช่ลงไปนะคะ นำรากให้แตะกับ น้ำนิดหน่อยแบบนี้นะคะ ผ่านไป 5 วันแล้วนะคะ สิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือตรงกลีบใบนะคะ ยังดูไม่มีการเปลี่ยนแปลง มากขึ้นสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เรามาดูที่รากนะคะ สังเกตที่รากได้ว่าจะมีรากใหม่นะคะ สีขาวๆนะคะ โผล่ออกมาหลายเส้นเลยทีเดียวนะคะ แตกออกมาจากเส้นหลักเดิมของเขานะคะ ต่อไป 11 วันแล้วนะคะ สังเกตที่กลีบใบเขาก็จะมีความเต่งตึงขึ้นนิดหน่อย ส่วนรากของเขานะคะ มีความยาวมากขึ้นนะคะ รากเขามีความยาวมากขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ ก็เข้าสู่วันที่ 20 แล้วนะคะ กลีบใบเขาเต่งตึงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็ รากของเขานะคะ เยอะขึ้นนะคะ จากเดิมที่มีรากหลักๆอยู่เส้นเดียวเนี่ย ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น 3 เส้นแล้วนะคะ ค่ะ ก็ผ่านไป 29 วันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ย เรามองเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนมากๆเลย เมื่อเปรียบเทียบกับวันแรกนะคะ ก็คือน้องฮาโวเทียเขาดูมีความเต่งตึง มีความสดใส ไม่แห้งเหี่ยวเหมือนวันแรกเลยนะคะ ซึ่ง ใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานพอสมควรนะคะ คือเกือบเดือนนะคะ กว่าที่เขาจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะคะ สังเกตได้ว่า ฮาโวเทียเนี่ย รากของเขาเนี่ยมีความสำคัญและมีผล ต่อการเจริญเติบโต ต่อความเต่งตึงของเขามากๆนะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ ก็ ดูอวบน่ารักนะคะ เรามาดูรากของเขากันนะคะ วันนี้รากเขามาเยอะมากๆเลยนะคะ การที่เขามีรากเยอะมันก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถดูดซึมน้ำดูดซึมสารอาหาร เข้าไปหล่อเลี้ยงลำต้นของเขานะคะ มาดู before after กันนะคะ เห็นความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนมากเลยใช่ไหมคะ วันนี้ก็ครบรอบ1เดือนแล้วนะคะ แคทก็จับน้องเขาลงกระถางเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับการรดน้ำให้เขาตั้งแต่การลงปลูกครั้งแรกเลยนะคะ ค่ะ ก็กว่าที่น้องเขาจะดูฟื้นตัวเองขึ้นมานะคะ มีความเต่งตึงสดใสแบบนี้ ก็ใช้เวลาเป็นเดือนเลยทีเดียวนะคะ สิ่งที่การปลูกต้นไม้ได้สอนให้เราเป็นนะคะ ก็คือ การปลูกต้นไม้ การเลี้ยงต้นไม้ ต้องมีความใจเย็นนะคะ มีการ รู้จักอดทนรอคอยนะคะ แล้วก็ให้โอกาสนะคะ ให้เขาได้ กลับมาสดใสนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นเขาโทรมนิดหน่อย คิดว่าเขาตายแล้ว แล้วก็ทิ้งเขาไปเลยนะคะ เพราะหลายๆต้นเนี่ยที่แคทเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นไม้ใบ หรือกุหลาบหินนะคะ บางต้นเหมือนจะกลับดาวเหมือนจะตายนะคะ แต่พอเราให้โอกาสเขา ให้เวลาเขาก็ปรากฏว่า เขาเนี่ยยังสามารถ กลับมามีชีวิตชีวาได้อีกนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ Cat with Plants EP 4 นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า ก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าจะพบกันในเรื่องของอะไร ก็ ขอให้ ติดตามกันต่อไปนะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ